สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครูทัศน์อยู่ที่ทุ่งนาของตัวเองค่ะนี่ค่ะ ข้าวกำลังออกรวงค่ะ นี่ นี่นาของครูทัศน์เองค่ะ ข้าวกำลังออกรวงค่ะ ตรงนี้ออกรวงเยอะเลย นี่ค่ะ แต่ แต่เดี๋ยวครูทัศน์จะพามาดูอะไรค่ะ มาดูกันค่ะ ถ้าคนลาวเนาะ ถ้า ลมวอยๆสิถึงหน้าหนาวปลายฝนต้นหนาวแล้วลมมาค่ะ ปลาเขาจะรู้จักเอาตัวรอด คือเขาพยายามที่จะ ไปหาแหล่งน้ำใหญ่ที่ เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือลมหนาวมาเนี่ยน้ำก็จะแห้งจะลดเขาต้องหาเอาตัวรอดตัวเองโดยการไปหาสู่แหล่งน้ำที่น้ำเยอะน้ำใหญ่ก็คือเข้าเข้าเข้าหาห้วยเข้าหาสระที่มีน้ำเยอะๆค่ะ มาดูกันค่ะนี่ เดี๋ยวครูทัศน์จะพามาดู ตรงนี้ค่ะ เป็น เป็นนาครูทัศน์นะคะ แล้วก็ตอนนี้น้ำเต็มเลยค่ะ และตรงนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นลำห้วยค่ะนี่ลำห้วย ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำเต็มเลยค่ะลำห้วยตอนนี้น้ำเยอะแล้วก็น้ำกำลังล้นด้วย นี่พอดีโชคดีที่มีนาอยู่ตรงติดตรงที่เขากั้นฝายน้ำล้นเวลาน้ำมาค่ะ หน้าน้ำเราก็สามารถที่จะวางท่อนะคะ วางท่อแล้วก็ปล่อยน้ำเข้านาได้ค่ะ นี้มาดูค่ะ เวลาที่ลมพัดมาลมหนาวมาเกิดอะไรขึ้นมาดูกันค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนี่ค่ะนี่ เห็นไหมคะตรงเนี้ย นี่ จะเป็นร่องรอยค่ะ ร่องรอยของนี่เขาเอิ้นปลาบืนค่ะปลามันปีนขึ้นค่ะนี่ มันขึ้นนี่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 ค่ะนี่นี่รอยของเขามา แล้วอะไรรู้ไหมคะนี่ นี่ค่ะ นี่ นี่กลางวันแสกๆเลยค่ะนี่ นี่ ปีนขึ้นมาแล้วก็ปลาหมอ นี่ที่เห็นนี่ค่ะนี่ แล้วก็นู่นนี่นะคะอีกตัวหนึ่งค่ะนี่นี่ นี่ค่ะนี่ตัวกำงามๆเลยนะคะนี่ โอ้นะคะเดี๋ยวถ้าอ่าสมัยพ่อแม่เราเราก็จะอะไรคะเขาเรียกว่า
ขุดหลุม
ขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมดักเอาปลาค่ะ ที่ปลาจะปีนขึ้นค่ะนี่ แล้วช่วงนี้นะคะ ถ้าข้าวกำลังอร่อยปลาจะมันค่ะ ข้าวใหม่ปลามันก็ตรงนี้แหละค่ะเนี่ยปลาจะอร่อยมากค่ะนี่ นี่ได้แล้วค่ะสองตัวนี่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 ค่ะนี่ว้าวเดี๋ยวตอนนี้หมอสวงกำลังจะทำที่หลุขุดหลุมดักแล้วค่ะอ่า
ขุดหลุม อ่าดัก
แล้วเราก็จะขุดหลุมแล้วเราก็จะเอาเอ่อขี้โคลนตรงตรงฝั่งห้วยนะคะมา อ่าทาไว้เขาก็จะลงเนี่ยเราต้องหาอะไร นี่อีกทางหนึ่งค่ะใกล้ๆกันนี่แหละค่ะนี่เมื่อกี้ที่ปลาหมอเขาขึ้นค่ะตรงนี้ตรงที่หมอสมกำลังขุดนี่ตรงนี้ ครูทัศน์เดินมานะคะเห็นปลาตัวใหญ่เขาแบบ อ่า จออยู่แถวนี้เองค่ะน่าจะเป็นปลาช่อนค่ะนี่นี่ดูดูรอยเขาขึ้นมาค่ะนี่ นี่ดูร่องรอยค่ะ บางปีนะคะที่เราไม่ได้เนี่ยรอยเป็นทางแล้วเหม็นคาวไปเลยค่ะนี่ก็ จะเป็นทางไป นี่หาสระเลยค่ะ <laughs> กำลังจะทำนี่ก็ขุดหลุมประมาณนี้ค่ะนี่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 เดี๋ยวเราก็จะ เอากิ่งไม้อะไรมาคลุมค่ะแล้วก็จะเอา อ่าขี้โคลน โบราณโบราณเลยนะคะนี่นี่เราก็จะเอาเนี่ยขี้โคลนนั่นแหละค่ะนี่ เอาเขาก็จะได้กลิ่นของ แหล่งน้ำ นี่เอาขี้โคลน นี่ค่ะ ขี้โคลนก็มาจะมา เดี๋ยวเราก็จะลูบลงไปนู่นค่ะลูบลงไปนู่นเลยลูบลงไปตรงทางเขา ให้เขาขึ้นมา นี่นี่ เอามาอีกค่ะนี่วิธีการ เห็นไหมคะน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ย เนี่ยค่ะคือคือท่อที่ ครูทัศน์ต่อจากห้วยค่ะ เนี่ยแล้วก็จะให้ไหลลงมานะคะนี่ นี่ค่ะนี่ ก็จะมีพวก ปลาเขานี่แต่ก่อนนะคะนี่รอยขึ้นเขาตรงเนี้ยเป็นทางแล้วเหม็นคาวไปเลยค่ะนุ่นลงไปห้วยนั่นค่ะนุ่น ไปตรงห้วยตรงนู้นนะคะนี่ก็รู้สึกว่าจะมีช่องเป็นทางอยู่นะคะนี่ นี่น่าจะขึ้นบ้างแล้วล่ะค่ะนี่ นี่เป็นทางเลยค่ะนี่ ค่ะเมื่อกี้ก็ ปลากระเพื่อมไปหมดเลย นี่ นี่ดูสิค่ะนุ่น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 ปลาทั้งนั้นเลยนะคะเขาเตรียมที่จะขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะดักไว้ค่ะ ดักไว้เดี๋ยวให้ป้าปุงมา ดูค่ะ นี่นี่ ถ้าเป็นสมัยคุณพ่อก็จะวางรอบวางไซแล้วค่ะนี่ ตรงนี้เราก็จะขุดอีกหนึ่งค่ะนี่ นี่เห็นไหมคะก็จะเอาขี้โคลนนะคะนี่นี่เนี่ยค่ะ มาจากนู้นมาเพื่อให้เขา ลงมาตกตรงนี้ค่ะ ก็
ก่อนเขาจะใช้ขัน
เริ่มขึ้นแล้วค่ะนี่ เห็นไหมนี่สองตัวขึ้นมาแล้วไม่รู้เอ่อไปกี่ตัวแล้วค่ะนี่ แต่มาเห็นค่ะนี่โอ้โหนึกว่าเขายังไม่ขึ้นค่ะ ขึ้นแล้ว แล้วปลาตัวนี้กำลังงามๆเลยค่ะนี่ อือหือปลาหมอนาค่ะ เราดักอีกทางหนึ่งเพราะเห็นสองทางค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิถีบ้านๆนะคะทำหลุมดักปลาบืนค่ะ ก็ ทุกปีไม่เคยทำหรอกค่ะ ก็เห็นแต่ร่องรอยโอ้โหนะคะ มันเยอะมากๆนะว่า เพราะว่า พอช่วงหน้าฝนนะคะ ปลาก็จะออกมาวางไข่ที่นาเรา แล้วพอช่วงหน้า หนาวเขาก็จะกลับเข้าไป ลำห้วยคืนค่ะ ก็ทีนี้ก็เป็นวิถีบ้านๆที่อยากให้เห็นนะคะ ตั้งแต่คุณพ่อมาก็จะพามาก็เอิญมาย่ามหลุมค่ะ พอเห็นได้ปลาหูบางทีเต็มหลุมเลยนะคะ ได้กับข้าวนะคะ ไม่ต้องซื้อต้องหาเป็นปลาธรรมชาติด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศนะคะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ยามลมหนาวมาปลาบืน ชาวนาจะทำยังไงที่จะได้ปลานั้นมากินก็คือทำหลุมดักปลาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ